The Voice Kids สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 ในรอบ Blind Audition ของ The Voice Kids เสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กครับ ตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เด็กๆ จากทั่วประเทศก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ถึงความสามารถอันหลากหลายที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ แต่แน่นอนนะครับ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น The Voice Kids คนที่ 2 ของประเทศไทยครับ
เมื่อจบรอบ Blind Audition ในสัปดาห์ที่ 3 โค้ชปานได้ลูกทีมไปถึง 5 คน คือน้องน้ำฝน น้องออฟ น้องแกง น้องโบนัส และน้องเกด โค้ชสุเมธและโค้ชปังได้ลูกทีมไปเพียง 2 คน คือน้องมาตังและน้องอิง ส่วนโค้ชซานิได้ลูกทีมไปเพิ่มอีก 3 คน คือน้องนาขวัญ น้องอ้าอาย และน้องมิน และในสัปดาห์นี้โค้ชทั้ง 4 ยังคงทำหน้าที่ค้นหาเสียงที่เป็นตัวจริงกันอย่างต่อเนื่อง โดย The Voice Kids จะได้รับทุนการศึกษา 1 ล้านบาทจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และมีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพณ เซ็นเตอร์พอยต์สตูดิโอเด็กๆยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เสียงของพวกเขาพิสูจน์ความสามารถบนเวที Blind Audition แห่งนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงติกามุ่งมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพีคุณแม่คุณนาแล้วก็คุณครูนะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าน้องพีเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถเยอะมากๆเลย
ค่ะ
มีความสามารถด้านไหนบ้างคะหนูเรียนอะไรบ้างคะ
เรียนรำไทย เรียนเปียโน เรียนขิม เรียนร้องเพลง เรียนเต้นค่ะ
โอ้เรียนเยอะมากเลยอ่ะแล้วหนูไม่เหนื่อยเหรอคะเรียนเยอะขนาดนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ หนูชอบร้องเพลงเพราะว่าให้ผู้คนมีความสุขค่ะ
เห็นบอกว่าน้องเป็นคนอารมณ์ดีมากเลย
ค่ะ ก็ตอนที่เขาขึ้นไป
ค่ะ
รอบ Pre Audition เขาถามว่า
ค่ะ
เออหนูคุณพ่อทำงานอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ทำงานอะไรเขาก็บอกว่าคุณพ่อทำงานอะไรคะลูก
ค่ะ
เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอค่ะ
โอ้เป็นหมอรักษาอะไรคะ
หมอดูค่ะ
อ๋อเป็นหมอดู ซ้อมหนักขนาดไหนคะ
หลายเที่ยวอะค่ะ
หลายเที่ยวซ้อมทุกวันเลยไหมคะ
ซ้อมทุกวันเลยค่ะ
แล้วคุณพ่อน้องพีเป็นนักร้องด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณพ่อสอนยังไงบ้างคะ
ก็สอนด้วยวิธีการ ไล่เสียงค่ะ
แล้วตอนนี้หนูมั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ถ้ามั่นใจแล้วเราขึ้นไปบนเวทีกันนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เสียง รถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะ ลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิราชดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว พี่จ้าน้องขอลาก่อนลาแล้วแค่หาห้องนอนที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไปน้องคงช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกำหนดหมายหยาดน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้นชาติหน้า มีจริง คอย เจอกัน
สวยด้วยอะค่
อุ้ยน่ารักด้ว
สวย
ะ
ย
ด้วยเออไงล่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพีค่ะ
แปลว่าถั่วป่ะคะน้องพีถูกป่ะ
แปลว่าอ้วนค่ะ
อ๋ออ้วนพี
อ๋ออ้วนพี
อ้วนพี <laughs>
อ้วนพ
เออ
อ้วนีพีค่ะพี่
อ้วนพี อายุเท่าไหร่คะ
อายุ7 ขวบค่ะ
รู้ตัวไหมว่าสวยด้วยเนี่ยรู้ตัวไหมฮะ
ไม่อะค่ะ
ไม่รู้อีถ่อมตัวด้วยเออ
เหรอคะ
น้องพีร้องเพลงฉะฉานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ออกเต็มปากเต็มคำไม่กลัวเพลงนะพี่นะ
ใครเลือกเพลงให้ครับ
คุณแม่ค่ะกับคุณพ่อ
โอ
อื้
คุณพ่อเป็นนักดนตรีป่ะลูกเล่นดนตรีไหม
ม
เป็นนักร้องเก่าค่ะ
โอ
เหรอมีห้น้า
มีหน้าล่ะ ไหมลูก
รู้จัก
รู้จัก
รู้จักไหม
ไหมเนี่ย
ไหมคะรู้จักพี่เมฆพี่ปังไหมคะพูดมาเลยว่ารู้จักพูดมาเลย
ไม่รู้จักอะ
<laughs> สบายค่ะสบาย
แต่น้องพีไม่ต้องห่วงลูกอยู่กับลุงเมธลุงปังเหมือนอยู่กับคุณพ่อนั่นแหละ
ครับ
เหมือนกันเลยนักร้องด้วย
กลัวไหม
กลัวไหมคะ
กลัวไหม
ไม่ต้องทำเพราะก็
พี่ โอ้
ไม่ต้องทำนี่ก็จะตายอยู่แล้วพี่เมธเลย
กว่าจะปูพื้นมาให้วางใจก็หมดซะนะเมื่อกี้
มายินดีต้อนรับมาเลย
ไปลูก
ทางนี้ รับหน่อยรับหน่อย
ดีๆนะคะ ไม่คือเดินเข้าไปแต่น้องเดินหนีไปทางนี้ครับ
เดินหนี เดินหนีเฉยเลยอ่ะ
ลงดีๆนะคะ
เห็นนะเดิ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ระวังลูก
นฉีกขวาออกไปเลยอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกัน
เป็นไงบ้างเก่งจังเลยสวัสดีค่ะพยายามต่อไปสู้ๆสู้ค่ะ
สู้ค่ะ